หัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์สร้าง และเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวเกษตรทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกพื้นที่นะครับพี่น้องครับ เอาวันนี้งานหน้าร้านซ่อมรถไม่มีนะครับเพื่อนๆงานเงียบๆก็เลยแอบมาส่องหลังบ้านนะครับ หลังร้านนะครับเพื่อนๆ นะครับมาส่องเบิงปลาไหลครับ อ่าวิถีชีวิตของปลาไหลนะครับเพื่อนๆนะครับวิถีชีวิตของปลาไหลนะครับ ที่เราเลี้ยงในบ่ออ่าบ่อเขาเรียกว่าบ่อผ้ายางบ่อผ้าใบนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เลี้ยงมาในบ่อผ้ายางบ่อผ้าใบแล้วก็ใส่ดินลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ พฤติกรรมของ ปลาไหลจะอยู่จะกินจะนอนอย่างไร มาแอบเบิงมาสุ่มเบิงพี่น้อง นะครับ เฮ็ดหัวโพโลเพเลอยู่นั่นหุบลงไปแล้วพี่น้องนะครับ อ่า นะครับ เขาจะกินอยู่อย่างไร เขาจะใช้ชีวิตอย่างไร เราต้องสันมันสังเกตพฤติกรรม เพราะว่าอ่าเราจะเลี้ยงให้รอดต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับเขาจะชูหัวขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ อย่างที่นะครับ ก็อย่างที่อ่า อาจารย์หลายๆท่านได้บอกไว้ว่าการเลี้ยงปลาไหลนะครับ ปลาไหลเป็นสัตว์ ที่ไม่ค่อยชอบน้ำลึกนะครับเพราะมักน้ำลึกครับพี่น้อง เพราะว่าเขาจะมุดขึ้นมาจากดินแล้วก็ชูหัวอยู่อย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะหายใจนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานี่บางตัวบางตัวครับพี่น้องออกมาอยู่ข้างนอกบ่ออย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เรามาแอบดูพฤติกรรมนะครับ เช้ายันเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ นะครับช่วงเช้านะครับเพื่อนๆพอดีเอา อาหารมาหว่านลงด้วย เพราะว่าในบ่อมีปลาดุกนะครับเพื่อนๆมีปลาดุกปลารุก นะครับ ก็ให้อาหารปลาดุกไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะเพิ่งเพิ่งถ่ายน้ำไปเมื่อ วันสองวันนี่แหละนะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ เพราะว่า อ่า ถ่ายน้ำในบ่อไปด้วย แล้วก็ต้องวิ่งมาซ่อมรถที่หน้าร้านด้วยด้วยนะครับเพื่อนๆ เอ้าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมรถ นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามารับชมได้ที่นะครับ มาศึกษาหาข้อมูลด้านงานซ่อมรถได้ที่ YouTube ช่อง ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆก็อ่ะเป็นช่องหลักของผมเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีหลายเรื่องราวเกี่ยวกับอ่า งานซ่อมรถนะครับ มีหลายเรื่องราวเกี่ยวกับงานซ่อมรถไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบไฟ การแก้ปัญหาต่างๆนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้ก็กลับมาที่ปลาไหลของเรานะครับ ปลาไหลของเราก็จะซุ่มเงียบอยู่ลักษณะแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ปลาไหลก็นะครับกลางวันก็จะออกมาอ่าอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าในบ่อตอนนี้นะครับเพื่อนๆในบ่อตอนนี้ก็คือบ่อค่อนข้างโล่งนะครับ บ่อค่อนข้างโล่งไม่มีผักไม่มีผักตบชวานะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว วันไหนว่างๆไม่มีงานจะออกไปเอาผักตบชวามาใส่บ่อนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับถ้าไม่มีผักตบชวา นะครับ ปลาไหลอาจจะไม่ออกมานะครับเพื่อนๆปลาไหลเป็นปลาเหมือนกับว่าจะขี้อายนะครับนี่ปลาไหลก็จะมาซ่อนอยู่ตรงนี้แหละ นะครับอยู่มองนี้ครับพี่น้องนี่นะครับเวลาเราไปแตะเราก็จะรู้สึกเลยว่าอ่าปลาไหลเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะดิ้นนะครับเพื่อนๆนะครับไปจับบ่อยก็ไม่ได้เด้อเดี๋ยวปลาไหลวิ่ง วิ่งหัวชนไม้นะครับหัวแตกตายยากเด้อพี่น้องงั้นบ่นะครับ อ่ะก็จะอยู่แบบนี้แหละนะครับ นี่นะครับ เราต้องมาเงียบๆนะครับเพื่อนๆถ้ามีเสียงดังเขาไม่ออกมานะครับถ้ามีเสียงดังเขาจะกลับเข้าไปข้างในเลยนะครับก็กลับเข้าไปใต้ดินเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือซุ่มดูพฤติกรรมนะครับซุ่มดูพฤติกรรม นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆที่แน่ๆก็คือในบ่อตอนนี้ก็คือผมเอาปลาดุกออกไปแล้วนะครับเอาปลาดุกออกไปแล้วเพราะว่า ในช่วงที่เลี้ยงคู่กันกับปลาดุกนะครับผมไม่เห็นปลาไหลออกมาข้างนอกเลย อาจจะเป็นเพราะว่าอ่าปลาดุกนี้นะครับเพื่อนๆปลาดุก ปลาดุกยี่สิบกว่าตัวนะครับที่เลี้ยงในบ่อปลาดุกเป็นปลาที่ไม่อยู่นิ่งนะครับเพื่อนๆจะวิ่งวน จะว่ายน้ำวนเวียนวนเวียนอยู่ภายในบ่อนะครับเพื่อนๆพออ่าว่ายน้ำวนเวียนวนเวียนภายในบ่อน้ำก็ขุ่นด้วยนะครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับปลาไหลนะครับเป็นปลาที่ตกใจง่ายนะครับเพื่อนๆถ้าเอา มาเลี้ยงกับปลาดุกนะครับเขาอาจจะไม่ออกมา หรือไม่กินอาหารเลยนะครับ สุดท้ายนะครับมันไม่ work ไงนะครับเพื่อนๆมันไม่ work เลี้ยงคู่กันกับปลาดุกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาปลาดุกออกนะครับเพื่อนๆพอเอาปลาดุกออกไป นะครับน้ำก็ใสนะครับน้ำก็ใสขึ้นทีนี้พอน้ำใสขึ้น เราก็จะเห็นเขาโผล่หัวออกมาแบบนี้นะครับเห็นปลาปลาปลาไหลโผล่หัวออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับที่เขาว่าปลาไหลไม่ชอบน้ำลึกอ่าคงน่าจะเหตุผลนี้นะครับเพื่อนๆเขาจะ ยกหัวอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับเพื่อนๆยกหัวอยู่ในน้ำแบบนี้แหละครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่า เขาจะชูชันชูคออยู่แบบนี้นะครับ เขาจะขุดอ่าขุดตรงพื้นที่เป็นดินนิ่มๆนี่แหละนะครับเพราะว่าดินในบ่อจะเป็นดินที่เอามาจาก ก้นห้วยเลยนะครับมุดลงไปเอาใต้น้ำเลยนะครับเพื่อนๆนะดินโคลนตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาแอบดูเงียบๆแบบนี้ไม่ไม่เปิดไฟแฟลชนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละ นะครับ เท่าที่สังเกตพฤติกรรมนะครับ แต่ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเขาจะเอาหัวออกมาอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่าโผล่ขึ้นมาหายใจแบบนี้นะครับ เอากล้องไปจ่อใกล้ๆเขายังไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่ถ้ามีเสียงดังหรือ เปิดไฟแฟลชนะครับ ก็จะมุดลงไปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับขี้อายครับครับพี่น้องขี้อายแห้งๆนะครับบ่สู่กล้องเลย นะครับ นี่นะครับ ตัดมาอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ออกมาสี่หัวนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าเพื่อนๆดูดีๆจะเห็นมีอยู่สี่หัวนะครับ ที่ยกคอชูชันอยู่นะครับณตรงนี้นะครับเพื่อนๆน้ำอาจจะขุ่นหน่อยนะครับ ก็เลยมองไม่ชัดนะครับเพื่อนๆนะครับ มีอยู่สี่หัวนะครับ อ่า ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่แหละนะครับ กลางวันผมก็มาแอบซุ่มดูอย่างนี้แหละ นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพื่อนๆอ่าคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ อ่า เอาหาครับ อีกหัวเล็กๆกำลังโผล่ออกมาตรงกลางนะครับเพื่อนๆนะครับ มีห้าตัวอยู่ในมุมนี้นะครับ มีห้าตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ มุมนี้นะครับเขาก็จะออกมาแบบนี้แหละนะครับ อ่าเหมือนกับมาหายใจนะครับ เราก็ต้องสังเกตนะครับ เพื่อนๆถ้าเราให้ อ่า ถ้าน้ำลึกนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะมีปัญหาต่ออ่า การเลี้ยงปลาไหลนะครับอ่าตอนนี้ก็จะพยายามลดน้ำลงไปเอาเอาให้แค่ปลาดุกในบ่อรอดก็พอนะครับ เพราะว่า เลี้ยง ปลาดุกไว้สองตัวนะครับเพื่อนๆในบ่อตอนนี้มีอยู่สองตัวนะครับ เอาไว้ให้เขากินลูกยุงลูกน้ำนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ป้องกันยุงลายนั่นแหละนะครับ อ่า เอาตัวที่เล็กๆนะครับ ก็ไม่โตมากนะครับ เอาตัวโตนิดนึงโตขนาดที่ว่าปลาไหลกินไม่ได้แล้วกันนะครับ เอาประมาณนั้นนะครับ เอาตัวโตกว่าปลาไหลนิดนึง นะครับ เอามาลงในบ่อแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลี้ยงคู่กันไว้นะครับ เลี้ยงไว้แค่สองตัวเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ไหนมาดูมุมนี้สินะครับ หายไปยังหายไปแล้วครับ มุดลงดินไปแล้ว นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ก็สรุปแล้วว่าถ้าเลี้ยงในบ่อดินแบบนี้ถ้าเลี้ยงคู่กับปลาดุกนะครับ ถ้าเป็นบ่อเล็กอย่างนี้ ผมไม่แนะนำเลี้ยงคู่กันกับปลาดุกนะครับ อ่าเพราะว่า เหมือนกับว่าปลาดุกเป็นปลาที่ไม่อยู่นิ่งไปรบกวนปลาไหลนะครับ ปลาไหลเขาจะออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงปลาดุกนะครับ เราจะไม่เห็นปลาไหลออกมาแบบนี้เลย นะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกับโดนก่อกวนนะครับ นี่ตอนนี้มีสี่หัวห้าหัวแล้วครับ ออกมาตรงนี้นะครับ นี่มุดเข้าไปนะครับ นี่มุดออกมุดเข้าอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อ่ะพาเพื่อนๆมาแอบดูพฤติกรรมของปลาไหลตอนกลางวัน นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ นี่นะครับ ผมก็กะว่าผมจะมาดูว่าเขาจะกินอาหารปลาดุกไหมนะครับ ก็ไม่เห็นกินนะครับนะขนาดอยู่ใกล้ๆปากก็ยังไม่เห็นกินนะครับ อ่าผมก็มาศึกษาพฤติกรรมเขานะครับ ว่าเขาจะกินไหม นะครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆปากเขาเองเลยนะครับลอยอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเอานะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเอาไว้ นะครับคลิปหน้านะครับ ผมจะถ่ายตอนดึกๆนะครับ ถ่ายตอนดึกๆเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าพฤติกรรมนะครับ หลังจากที่เอา หลังจากที่เอาปลาดุกออกจากบ่อไปนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนจะมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรสำหรับปลาไหลของเรานะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันนี้นะครับ ถ้าเลี้ยงคู่กันกับปลาดุกไม่ออกมาให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเอาปลาไหลออกมาเอาปลาดุกออกไปนะครับ ก็จะเห็นปลาไหลออกมานะครับโผล่ออกมาให้เห็นลักษณะแบบนี้แหละ นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สรุปได้นะครับว่าถ้าเลี้ยงบ่อดินบ่อเล็กๆนะครับ ไม่ควรเลี้ยงคู่กันกับ ปลาดุกนะครับ ปลาไหลไม่ควรเลี้ยงคู่กันกับปลาดุกนะครับ เพราะว่าปลาดุกไม่สามารถ ปลาไหลไม่สามารถออกมากินอาหารได้นะครับ เอาคลิปหน้าเจอกันครับ ดึกๆ